น่าสนใจมากนะครับ ก็คือที่มหามกุฏราชวิทยาลัยจังหวัดที่ขอนแก่นวิทยาเขตภาคอีสานนี่นะครับ
อ๋อ
เห็นเด็กๆไหมฮะเขาจะมีการหยอด อันนี้หยอดทีละบาทนี่คืออะไรรู้ไหมค่าเรียนภาษาอังกฤษของเด็กๆ เท่มาก ผมขอบอกเลยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นทำเท่
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อวานนี้เล่าไปแล้ว
ค่ะ
ค่าการศึกษาเล่าเรียนของบุตรเนี่ยเป็น1 ใน 5ของภาระหนี้สินครัวเรือนของประชาชน หมายความว่าเป็นค่าใช้จ่ายใหญ่ของพ่อแม่
อืม
แต่มหามกุฏเนี่ยเขา เปิดคอร์ส ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษเนี่ยให้เรียนชั่วโมงละ1 บาท
ถูกมาก
ชั่วโมงละ1 บาทคุณรัชนี
<chuckles>
เด็กๆช่วงปิดเทอมนะฮะไปศึกษาหาความรู้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องสถาบันดัง
ใช่
ต้องมาจากประเทศอังกฤษต้องมาจากต่างประเทศ คุณรู้ไหมพวกครูบาอาจารย์ที่สอนนี่เป็นพระสอน
โอ
พระที่สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่มหาราชวิทยาลัยนะ
้ ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษเก่งทุกรูป
อืม
ทุกรูปนะฮะ
เพราะว่าเพราะอะไรเอ่ย
ท่านศึกษาท่านเรียนมาจบภาษาศาสตร์นะฮะแล้วท่านก็ทำแบบพระคือหมายความว่าด้วยความเมตตาใช่ไหม
ค่ะ
อยากจะให้ เด็กๆนี่ได้มาเรียนภาษาต่างประเทศเพื่อ รับกับยุค AEC ด้วย
เออ
อันที่สองลดภาระค่าครองชีพให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
แทนที่จะไปจ่ายค่าเรียนเยอะๆก็มาเรียนที่มหามกุฏแห่งนี้ อันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่น
อ้าว
ผมว่าโอ้โหสุดยอด
แล้วถ้ากรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นอยากเรียนแบบนี้บ้างทำยังไงอะคะ
ครับ จะทำไงอ่ะย้ายบ้านไปอยู่ขอนแก่น ก็เรียกร้องว่า ถ้ามีมหามกุฏก็ดีมหาจุฬาก็ดีนะครับที่เป็นมหาวิทยาลัยของพระ
ค่ะ
สร้างโครงการแบบนี้ขึ้นมานี่นะฮะจะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ผู้ปกครองเยอะเลย
อืม เอาสถาบันการศึกษาอื่นๆด้วยที่มีบุคลากรที่สอนภาษาอังกฤษได้
นะ ถ้าสถาบันของญาติโยมจะทำด้วยยิ่งดี
ค่ะ
ใช่ไหมให้คิดถึงเด็กที่ได้โอกาสพ่อแม่อาจจะไม่ร่ำรวยมากแต่อยากจะเรียนภาษาต่างประเทศ
เออ
เพราะว่าเราจะต้องแข่งขันกับเขาแล้วนะ
ค่ะ
AEC ปี 58 เนี่ยพูดภาษาต่างประเทศไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
yes no okay
thank you sit down ไม่พอเลยนะ
ไม่พอไม่พอ
เพราะว่าเราจะท่องได้อยู่แค่นี้ตอนเราเรียน
Go home ครับ
<chuckles> อยากกลับบ้าน <chuckles>
ไม่ได้
อ้าวเอาเป็นว่าเป็นเรื่องดีๆแบบนี้นะคะอยากจะให้ทำกันอีกเยอะๆเลยให้อะไรก็ไม่สู้เท่าให้ความรู้ให้วิชา
ครับ สร้างคนเนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ ใช่ อีกอันนึงนะคะที่เป็นบุญกุศลเหมือนกันก็คือโครงการช่วยเหลือชาวนานะคะซึ่ง
ครับ